อะไรวะไม่ในเกมผมมันเป็นขั้นตีนอะไรวะพูดไม่ได้เฮ้ย
ว่าไงบี
ว่าไง
ดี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  เนี่ยอะไรอ่ะ อ๋อ อ่าโอเค อ่ามันมันซาโบยังไงวะ อุ้ย อุ้ย เออ อุ้ยเออ มือลั่น
ศพใครอ่ะ
บีเป็นกระทุง
ว้าวโคตรเยอะเลย
บีเป็นกระทุง
บีเป็นกระทุงเหรอ่ะ
เป็นเมื่อไหร่ เป็นตอนไหน
เฮ้ย
เพราะว่าผมมีความสามารถ ผมมีความสามารถผมเจอกระทุงกินตลอดเลย
ใช่หรอ
เอาไอเราก็เชื่อคนง่ายด้วยสิโหวตเลยดีกว่า
จริง
โอ้โห
เราก็เชื่อคนง่ายกันด้วย
accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์บอก
ทีนี้ก็ เป็นทีนี้ก็เป็น
accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เป็นกระทุงเฉยเลย
แต่ปลั๊กปลั๊กไม่ต้อง พี่ปกป้องปลั๊กอย่างถึงที่สุด
อย่าไปเชื่อใจเขาไงพี่
งั้นโหวตพี่
เป็ดฟ้ามันน่ากลัว
เฮ้ยฮัลโหลโหวตพี่เหรอ
เอาอย่างไง
อะไรครับเนี่ย
ชิบหายแล้วแอนขอโทษแอนไม่ได้ตั้งใจ
อ้าวไม่โดน
ไม่เถียงก็ได้ก็ในเมื่อทุกคนอย่างนี้แล้ว
เป็ดย่าง
อืม
อืม
เรียบร้อยนกกระทุงเรียบร้อยไปแล้ว
มันน่ากลัวพี่
อะไรนะ
เป็ดฟ้ามันน่ากลัว
เป็ดฟ้ามันน่ากลัวโย่
ผู้ตายซะผู้
ตายเอ้ยยายอ่ะ
เอาไงเอาไงเอาไงจังหวะนี้ก็มีกันละ
อย่า
ต้องมีเพื่อนตกยางออกกันจังหวะนี้
อย่า
จัดการมัน
อย่า
เอาเลย
ใครเป็นวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยไอ้ไอ้นี่แปลกๆไอ้นี่แปลก
อะไรพี่
เอ่อ
โอ้
ว่าไง
อยู่ดีๆก็เจอศพ
ไม่นะ
คือเราอยู่กันสามคนใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเดินไปเดินมาเจอศพเฉยเลย
ไม่ใช่หรอ หรือว่าพี่ทาโร่เป็นคนปาดคอแล้วเขาไปเคลียร์ก็
ไม่ไม่ทาโร่อยู่กับพี่
นั่นดิไม่ได้เล่นนานสงสัยกดผิด
อ้าวเฮ้ย
ไอเป็นคนฆ่าจะกิดจะกิดอุตส่าห์หากระทุงให้เรา
จริง
อะไรกัน
แต่ปักไม่ต้องเป็นห่วง
แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นพี่ทาโร่อยู่กับพี่ภูแล้วก็
ที่สุดเลย
ผมสามคนนะ
ใช่แล้วก็เดินเดินแยกไปทำ quest นิดหน่อย
เมเมบีปลั๊กไม่ก็ชูก้านะ ผมว่าจะไม่ดี
อย่าอย่าใครใครอย่าสงสังสงสัยปลักนะพี่ป้องกันพี่ปกป้อง
ปกป้องมากกระโดนไปเอง
งั้นก็ต้องมีเพชรเลย
แล้วก็ต้องเป็น
ทาโร่ทาโร่พี่เหรอทาโร่
ก็ต้องเป็นฟ้านั่นแหละลุยเลย
ปัก
ปกป้องมาก
ต้องช่วยพี่ด้วยนะปัก ไม่ปักพี่ไม่สามารถแล้ว
skip นะผม skip นะ
พี่รู้ไหมผมบอกปักพี่ปัก
พี่พูดเอาไว้อย่างนั้นเนี่ย
เราก็ต้องจัดแล้วแหละ
พี่ร่วมมือกับฆาตกรอุ้ย
ขอมาเราก็จัดให้ใช่ไหม
จริง
มาเพลงลุย มี quest
พี่อ่ะพี่อ่ะใช่เปล่าแปลกๆให้เราอะ
มีมีเนี่ย มีเนี่ยตู้ยาอยู่เนี่ย
เราไม่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
เมื่อกี้กูไปไว้
ไว้ เหี้ยตกใจหมดครับ
ไอ้
ตกใจหมดเลย
โดนกินเรียบร้อย
แกเห็นความรักดีกว่ามิตรภาพกันเหรอ
กูไม่โคตรชั่วเลยอ่ะ
มาฆ่ากันเองเฉยเลย
โทษทีแอนคืออย่างงี้จังหวะนั้นน่ะแม่งจังหวะนั้นน่ะคือแม่งแบบเห็นแบบใครแม่งเดินมาไม่รู้แล้วตกใจแล้วมือก็ลั่น spacebar ไปทันทีเลย
กูเข้าใจพูกูกูเลือกคนรักก่อนก่อน
เดี๋ยวนะ ผู้ฆ่าเป็ดด้วยกันเองเหรอผู้
ใช่
แกเรียกความรักก่อนมิตรภาพ
แล้วก็
โอ้โห we are
ไม่อยากเชื่อ
we are we are we more than family
สโต สโตเกอร์ไว้แก้ไว้แก้ทางกระทุงนะ
โคตรชั่วเลยพู
ไว้แก้ทางกระทุง
ไอ้เหี้ยแต่กูสงสัยมากเลย ตอนแรกกูนึกว่ากูจะจบแล้วไอ้เหี้ยมึงจะเดินไปโหวตศพพี่ไม้ทำไมวะ
อ้าวตอนแรกกูก็ กูก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีใครตายปุ๊บสักพักกูมาคิดมันนึกขึ้นได้อ้าวมึงมึงเดินไปพร้อมกันนี่หว่า แล้วก็เลยแล้วโหวตไปแล้วอ่ะ
อ๋อ เอาอย่างน้อยก็ยังดีรอดไปได้ เอาพี่เพชรบัง
ก็เลย
กินพลอยไปอะ
ไม่ได้เล่นเกมนานโก้งเลย
นี่กินพลอยไปนี่ก็เลยเห็น
เยี่ยมไปเลย
เสียใจอ่ะ
ดีนะโยนไม่
ตายแล้ว
ได้อะ
โอ้โหได้กินคนเดียวเอง
ผมเสียใจเลยคุณน้ำพุผมเสียใจมาก
พลอยโดนพี่แท็กไว้อ่ะ แล้วพลอยก็อยู่ในท้องบีอ่ะ แล้วมันแท็กมันไปอยู่ที่บีอ่ะ พี่ก็เลยรู้
ว่าไงเจ๊
ว่าไง
เรียบร้อยกู
เฮ้อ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  ว่ากำลังบ่นอยู่เลย ว่าแต่บ่นอยู่แล้วก็โดนฆ่า
ไอ้เวนเฮ้ย
ว่าแต่บ่นอยู่ก็โดน
ตายแน่พี่ไม่รอดแน่
พี่ไม่น่ารอดแล้วงานเนี้ย
เชือดเชือดเอายังว่ะ
เอาศพหาย เออนักฆ่าต่อเนื่องนี่หว่า serial killer
ตั้งแต่เล่นมา quest ยังไม่ได้ทำเลยทำ quest กันมันต้องยังไงวะ
นั่นดิ โอ้โหเดี๋ยวพี่พี่เพชรเป็นเป็นนี่อีกแล้วอ่ะพี่เพชรเป็นนกกระทุงอีกแล้ว
อีกแล้ว ทำไมทำไมหมดนกกระทุงออกหมดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหลือแค่นี้
กระทุงต้องอยู่แล้วทุกคนกระทุงต้องอยู่
พี่เพชรเนียนว่ะ
พี่อีกแล้วเหรอ
พี่เพชรกระทุงชวนแน่แน่กระทุงแน่นอนเยอะขนาดนี้ไม่มีทางเราเพิ่งเริ่มกันไม่นานเองนะ
พี่เป็นบ่อยแต่ตานี้ก็ไม่ใช่ว่าพี่จะเป็นหรือเปล่า
พี่แต่พี่แม่งเป็นอยู่ทุกรอบไม่ใช่เหรอพี่เป็นสี่รอบติดทำไมรอบที่ห้าจะเป็นไปไม่ได้วะพี่
มันใช่เหรอพลอย
แม่งอย่างเยอะเลยพี่
พี่ก็เพิ่งเดินผ่านกันไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ตายตาย
ก็ใช่ cooldown ไงหนูเพิ่งเห็นนะพี่มันว่า cooldown ปะอีกอย่างบีเพิ่งเดินผ่านพอด้วยพี่จะกินได้ยังไงอะ พี่เพชร
จริงจริง
ไม่ใช่พี่
อืม
ตาย
ไม่เชื่อพี่ต้องเป็นพี่เพชรแล้วจุดเนี้ย
โอ้โห กินทุกอย่างที่ขวางนะ
อะไรวะ
นั่นไง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ยังคุยไม่ทันไรเลยโดนซะแล้ว
ไอ้แล้วศพที่มึงเห็นนะพี่คือมันเพิ่งเชือดกูไปเมื่อกี้เลยเว้ย
เฮีย
ผมโดน
กูเพิ่งทำ quest อันแรกเสร็จ เพิ่งทำ quest อันแรกเสร็จ
ไม่คนพี่เพชรเป็นกระทุงบ่อยไปบ้าพี่
แล้ว
พี่เพชรเป็นกระทุงบ่อยไปบ้าพี่
โดนทั้งหลอกโดน
จริงๆพี่ควรจะเป็นอย่างอื่นบ้างนะ
งอน
จริง คือพลอยจะสืบไม่ได้เลยเว้ยถ้าบีไม่ได้อยู่กับพลอยบีอยู่กับพลอยก่อนแป๊บนึงไงพี่แล้วพี่ค่อยมาแล้วทุกคนแม่งหายไปรวดเดียว
จะพูดว่าอะไรนะ
พอพออุตส่าห์เป็นสารเตี้ยสามครั้งไม่ได้ใช้ปืนถึงสามครั้งแล้วก็จู่ๆก็โดนโดนแทงหลัง
แม่งอยากเล่า แม่งไอ้
โอ้ย
พี่มึงเดินมาเจอศพกูแม่งมันมันเพิ่งเชือดกูเมื่อกี้เลยเว้ยสดสดเลย
บ้า
กูก็จะไปทำ quest
เข้าห้องน้ำมาออกมาเห็นจอตัวเองโดนแทงอ่ะ
ชีวิตที่
กูจะไป
จอ
กูจะไปทำ quest ไง
เลือดขึ้นหน้าเลยทีเดียว
เมื่อกี้เดินเดินอยู่จู่ๆก็โดนลาก